สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนกินข้าวเนาะ เจมื้อแรกค่ะ นี่ก็กินเจหลายปีแล้วนะคะ นี่ก็เป็นน้ำพริกนรกนะคะ ทำจากสาหร่ายนะคะ ซื้อมาค่ะ ไม่ใช่ทำเองหรอกค่ะ เวลาจะกินนะ ใส่น้ำร้อน นี่ค่ะ ใส่น้ำร้อนหรือว่า เราใส่ ซอสนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ซอสนะคะ แล้วก็เนี่ยซอสแม็กกี้นะคะ ซอสแม็กกี้ที่เขา เขียนคำว่าเจกินได้นะคะ เราก็ เอามา ใส่พอประมาณนะคะ นี่กินวันหนึ่งนะคะ ก็คือสามมื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ระวังนะคะ เจนี่เขาจะเค็มมากนะ เราจะต้องกินจืดๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พี่ตู่ก็จะมีนี่ค่ะ โปรตีนเกษตรเราทำเองนะคะ ทำของเราเอง รสเค็มรสหวานนะคะ แต่มีเผ็ดอยู่หน่อยนึงนะ แล้วก็นี่ค่ะ ผัก ซื้อไว้นะคะ กินเจกินแค่นี้แหละค่ะ วันๆนะคะ อย่างมื้อนี้ก็กินแค่นี้กับข้าวสวยร้อนๆเนาะ อร่อยดีนะคะ วันนี้ วันนี้เจปีแรกนะคะ นี่ค่ะ ก็กินอย่างนี้ อืม น้ำพริกนรก อร่อยดีเหมือนกันนะ มันได้กินข้าวเยอะๆ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ดูน้องอุ๋งอิ๋ง ง่วง ดูข่าว สงคราม ทุกวัน น่าสงสาร ได้ดูน้องอุ๋งอิ๋ง ง่วง ดูข่าว สงคราม ทุกวัน น่าสงสาร ให้ดูน้องอุ๋งอิง ง่วง ดูข่าว สงคราม ทุกวัน น่าสงสาร